We don't say Noel.
Purchase your tracks today.
ครับสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง วันนี้ผมมีรถอะไรมานำเสนออีกแล้วครับ นี่เลยครับ เอส สอง แปด ศูนย์ ดับเบิลยู สอง สอง ศูนย์ ตาเหี่ยวกับสีทองนะครับผมเรียกได้ว่าเหมือนนั่งคฤหาสน์สีทองที่ลอยได้นุ่มนวลจริงๆกับระบบช่วงล่างถุงลมนะครับผมเป็นระบบช่วงล่างที่ดีที่สุดในโลกนะฮะให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นคนขับผู้โดยสารถึง เป็นรถที่นิยมสำหรับผู้นำประธานาธิบดีนายกเชื้อพระวงศ์แต่ละประเทศนิยมใช้กันนะฮะคันนี้พูดทุก ครั้งพูดกี่คลิปรีวิวกี่คันก็ต้องบอกว่ามันเป็นรถที่นั่งสบายจริงๆและเป็นรถที่ยอดนิยมสำหรับ คุณอาวัยเกษียณนะฮะที่ครั้งหนึ่งเคยอยากจะจับจ้องเป็นเจ้าของในยุคที่มันออกมาตอนนั้นนะฮะแปด เจ็ด แปดล้านนะคันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัว เอส สอง แปด ศูนย์ แอล นะฮะเป็นตัว Long Wheelbase ก็จะมีช่วงตัวถังที่ยาวกว่าตัวสั้นนั่งสบายนะฮะช่วง เดี๋ยวลองมาดูความกว้างขวาง ประตูหลังนะฮะนี่นะฮะ เราจะเห็นว่าเบาะหน้ากับเบาะคนนั่งข้างเนี่ยนะฮะไอ้คนนั่งหลังเนี่ยฮะเบาะหลังกับเนี่ย มันจะมีช่วงแกปที่ว่างสามารถยืดขา นั่งไขว่ห้างนั่งประชุมนั่งโทรศัพท์ติดต่องานเนี่ยเป็นที่นิยมจริงๆสำหรับผู้นำนะครับผมตัวนี้เพราะว่ามันนั่งและสบายจริงๆนะฮะระบบไฟฟ้านะฮะเบาะ นะครับผมเบาะก็ข้างนี้ปรับได้ปกติทุกอย่างนะครับผมนี่นะฮะ แล้วก็ สามารถปรับเบาะคนนั่งข้างจากคนนั่งหลังได้นะฮะอ่าถอยหลังมาหน่อยนี่ถอยมาแล้วครับเห็นไหมครับ อ่าหัวหมอนขึ้นไปเอากดลงซินะครับผม นะฮะพนักพิงคนนั่งหน้าเกะกะเอาเอ็นขึ้นไปดันขึ้นไปเถิบไปข้างหน้าเลยฉันจะนั่งไขว่ห้างยังใช้งานได้นะฮะมันเป็นตัว สองแปดศูนย์ แอล Long Wheelbase แล้วที่สำคัญนะตัวนี้มากับตู้เย็นด้วยนะฮะ อ้อลืมบอกไปนะฮะตัวนี้เป็นตัว face lift แล้วนะฮะก็จะมีความแตกต่าง face lift ระหว่างตัวก่อนนี่นะฮะจะมีช่องเก็บไวน์ช่องเก็บน้ำเปล่าในขณะเดินทางไกล วิธีวิธีเช็คนะฮะว่าตัวไหนเป็นตัว face lift แล้ว ดูที่เบาะครับ ถ้าเกิด ก่อน face lift จะเป็นสีเทาพอ face lift แล้วจะเป็นสีครีมครีมอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ ปุ่มเออปุ่มนะครับโทษทีปุ่มที่ใช้ในการปรับตัวหน้าปัดเนี่ย ถ้าเกิดเป็นตัว ปีแรกๆเนี่ยจะตรงนี้จะเป็นจะไม่สี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะ มันจะไม่สี่เหลี่ยมแบบนี้ มันจะเป็นเหมือนที่กดกระจกนะครับผมแต่ตัวนี้ face lift แล้วนะฮะเบาะก็จะเป็นสีดีไซน์ที่แตกต่างออกไป นะครับผมแล้วก็ ก่อน face lift เป็นสีเทาตัวนี้จะเป็นสีครีมนะฮะถ้าเกิดรถเป็นสีทอง ก่อนหน้านี้ถ้าเกิด รถสีทองแต่เบาะจะเป็นสีเทาแทบทุกคันทุกรุ่นนะฮะก็คันนี้ได้สภาพเดิมๆนะฮะวันนี้มาขายราคาไม่แพงเหมือนเคยนะฮะดูสิครับ น็อตเน็ตทุกอย่าง สวยงามได้อารมณ์รถบ้านจริงๆแท้ๆนะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเก็บอยู่บ้างนะครับผมแต่เราก็ขายในราคาที่ คุณสามารถเอาไปทำต่อแบบ เอ่อเรียกว่าสบายๆนะถ้าเกิด จริงๆรุ่นนี้สีนี้ผมมีขายอยู่หนึ่งคันคุณจะเห็นอยู่เป็นรถมือเดียวนะฮะตั้งไว้อยู่สองเก้าเก้าหรือ สามแสนทอน หนึ่งพัน แต่คันนี้นะครับ ไม่ถึง สองแสน ฮะมาเอาไปเลยครับสเปคโฉมเดียวกันทุกอย่างนะครับผมก็เป็นรถที่เรียกได้ว่า ยอดนิยมจริงๆเดี๋ยวเราพาไปชมข้างในกันดีกว่าครับผมมาเข้ามาชมด้านในกันดีกว่านะครับนี่คือความ original ของเขานะฮะก็เบาะ ถือว่าอยู่ในสภาพที่ สวยเกินปีนะฮะไม่มี เบาะคนขับนี่สวยงามนะฮะกรอบ ขอบเบาะก็ไม่มีแตก ส่วนใหญ่แตกหมดทุกคันนะฮะ นะ จะมี นี่นะครับ ก็เข้ามาในรถแล้วนะก็จะมีตามอายุเขาแล้วก็ตามราคาที่ผมตั้งไม่แพงนะต้องบอกว่าก็จะมีตรงนี้ ฉีกขาดหน่อยนะซึ่งไม่เป็นผลกับการขับขี่แต่อาจจะเป็นผลกับความรู้สึกก็เอาไปทำได้นะฮะ นะครับผมก็ รถแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับผม ช่วงช่วงร่างเครื่องแน่น ถุงลมเพิ่งเช็ค service มาก็หมดปัญหาเรื่องช่วงล่างถุงลมจะทรุดจะหมอบนะครับผมก็เป็นรถที่ต้องบอกว่า ผู้ใหญ่คุณอาวัยเกษียณชอบสะสมกันนี่เป็นอีกหนึ่งคันสำหรับใครที่อยากจะมีเก็บไว้ในราคาประหยัดและอยากจะไปเก็บส่วนต่างๆเพิ่มเอาต่อเองอีกนิดหน่อยต้องย้ำว่าอีกนิดหน่อยนะฮะอาจจะต้องไป clean พวก ตรงผ้าที่บุตรงนี้ clean เองหน่อยนะฮะซึ่งอันนี้ เราก็จะไป clean ให้ก็ได้แต่ว่า เนื่องจากรถมันมีหลายคันจัดนะฮะก็ นำเสนอแบบว่า ก่อนเก็บงานในราคาก่อนเก็บงานหรือจะให้เราเก็บงานให้หมดก็อาจจะต้องบวกขึ้นไปนะฮะแต่ว่าเราก็รีวิวแบบดิบๆอย่างนี้เลยเพื่อความสบายใจของผู้ซื้อว่ารถเราไม่ได้เอาไปย้อมแมวมาขายนะฮะก็จะได้ตัวถังเดิมย้ำนะฮะตัวถังเดิมเบาะ นะฮะไฟฟ้าใช้ได้นะครับผมเลื่อนหน้าถอยหลังนะครับผมเลื่อนหน้าถอยหลังนะฮะแอร์ยังเย็นนะฮะนี่ถอยนะฮะ แอร์ยังเย็นวิทยุยังใช้ได้นะครับอันนี้อาจจะต้องไปลอกฟิล์มออกเอง นี่ฮะ นะปกติวิทยุเดิมๆที่ใช้ได้ในปีนี้เนี่ยหายากนะฮะนะฮะแอร์เย็นนะฮะก็ทุกอย่างสวยงามนะฮะม่านหลังไฟฟ้า ใช้ได้มีตู้เย็นด้วยนะครับอย่างที่บอกไป นะฮะ คือโดยหลักโดยรวมเนี่ยกับราคาเนี่ยผมว่าไม่แพงแน่นอนฮะได้ยิ่งเป็นตัว long wheelbase ตัวยาวฐานรถตัวยาวนั่งสบายเนี่ย ราคาออกห้างนี่มันต่างกันเยอะนะฮะก็ อยากให้ทุกท่านลองพิจารณาเอาดูนะฮะก็จะมี สิ่งที่ต้องทำก็คืออันนี้ไฟเตือนอะไรเอ่ยอ๋อน้ำฉีดกระจกพร่องนะฮะแล้วก็จะมีไฟ เอส อาร์ เอส นะฮะเป็นเกี่ยวกับถุงลมซึ่ง เบนซ์เป็นแทบทุกคันโดยเฉพาะ C Class นะฮะถ้าเกิดใครที่ไปขยับเกี่ยวกับใต้เบาะเนี่ยมัน เรียกได้ว่ามันเป็นผลกระทบซึ่งไม่มีผลกับการขับขี่นะฮะก็จะมีหลักๆแค่นี้ที่จะต้องเก็บ นะฮะกับราคาที่เราเปิดไม่ถึง สองแสน นะฮะโดยรวมโดยทั่วไปใช้งานได้ดีมากนะฮะผมก็ จะมี ตรงนี้อีกนิดนึงฮะผมรีวิวตรงๆชัดเจนไม่เสียเวลาคนที่อยากจะมาดูหาไว้ซื้อใช้นะก็จะมีตรงตัวถังด้านนอกที่อยู่ตรงกาบประตูซ้ายหลังคนขับ จะมีตรงนี้นะฮะที่เป็นแผลสดนะครับผม นะครับตรงนี้จะเป็นแผลสดซึ่ง ผมว่าซ่อมจากอู่สีก็ประมาณ สองพัน สามพัน ไม่น่าเกินนี้ โดยรวมแล้วต้องบอกว่า ไม่ถึง สองแสน นี่คุ้มค่าจริงๆกับรถราคาแปดล้านตอนนั้นนะเป็นตัว ยาวนะย้ำเป็นตัวยาวที่มีตู้เย็นเพราะฉะนั้นเนี่ย เหลือไม่ถึง สองแสน แล้วนะคุณไปเก็บอีกสัก สองสามหมื่น เนี่ยผมว่ากริบเลย นะฮะถ้า ให้ผมตีนะฮะเก็บ ภายในพวกฝ้าเพดานนะครับผมนี่ฮะ book service ก็ยังอยู่ครบนะครับผม ก็เป็นรถผู้บริหารจริงๆนะโอ้แอร์ด้านหลังก็เย็นเจี๊ยบเลยครับผม นะฮะ นี่ดูสิครับขาผมนี่เหลือแบบ หนึ่งสองโอ้สามสี่กำปั้นนะฮะเรียกได้ว่าเอาหนูน้องๆหนูๆมานั่งตักสักสองคนนี่ยังไม่ติดเบาะหน้าเลยนะฮะหยอกเล่นนะครับผมก็นะฮะก็เป็นรถที่เรียกได้ว่า Family ครอบครัวผู้บริหารนะฮะไฟเฟยแต่งหน้านะฮะสาวๆอยากแต่งหน้าก็กดลงมาได้นะครับผมใช้งานได้ครบนะครับผมนี่คือนี่คือความหรูหราหมาเห่านะฮะคันนี้ต้องบอกว่าสวยงามจริงๆแล้วก็มีตู้แช่เครื่องดื่มให้ด้วยนะฮะก็ ลองดูสิครับนะอยากจะแช่อะไรระหว่างเดินทางฮะจิบกันเบาๆระหว่างไปเที่ยวกันฮันนีมูนกันหรือจะพาเด็กๆไปสวีทวิบวิวที่ไหนนี่คันนี้นะครับป๋าแน่นอนนะครับไม่ถึง สองแสน ถูกกว่าแจ๊สถูกกว่าสวิฟถูกกว่ายาริสนะครับผมเอาไปเก็บให้เนี้ยบคือจริงๆไม่ต้องเก็บก็ได้พูดง่ายๆนะฮะเพราะสิ่งที่มันอาอาจจะมีตำหนิอยู่บ้างเนี่ย มันไม่ได้มีผลกับการขับขี่หนึ่งเครื่องนิ่งแอร์เย็นช่วงล่างสมบูรณ์ไม่มีทรุดไม่มีหมอบเพิ่ง service มานะครับผมนี่คือสามสิ่งปัจจัยหลักที่ผมมองว่าในการซื้อรถมือสองเนี่ยสิ่งแรกที่คุณต้องมองอย่ามองว่าโอ้โหรถสวยภายในสวยนะฮะภายนอกสวยแต่ เครื่องพังนะฮะสุดท้ายเอาไปซ่อมเป็นแสนนะฮะเครื่องดี ช่วงล่างดีแอร์เย็นนะครับผมส่วนข้างนอกมีตังค์ทำเมื่อไหร่ก็ได้ครับจะเอาให้สวยแค่ไหนก็ทำได้นะฮะฝ้าเพดานอย่างนี้จะแหมจะบุเป็น วี ไอ พี แบบเป็นกากเพชรติดไฟล้อมก็ได้มันก็แค่เป็นรอยเลอะตามอายุของมันเราไป clean เอาสักนิดหน่อยซึ่งผมก็ขายในราคาที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคผู้ซื้อนะฮะเพราะรู้ว่า ต้องเอาไปทำต่อบ้างแต่สิ่งที่ได้ไปหลักๆคือนะฮะตัวถังเดิมทุกอย่างนะครับผม น็อตซอกมุมเดิมทุกอย่างนะครับผม นะฮะสีเป็นตัวอย่างที่บอกนะเป็นตัว face lift แล้วซึ่ง จะแตกต่างกว่าตัวแรกคือรู้เลยว่าคุณซื้อขับไปเนี่ยโอ้นี่ตัว face lift แล้วเนี่ยคุณ นะฮะนอกจากจะมีภายในที่แตกต่างกันนะฮะไฟท้ายก็จะเป็น สาม สี่ ขีดอย่างนี้นะฮะ แต่ตัวแรกจะเป็นแค่ตัวใสๆแค่สองขีดนะครับผม สีสันผมถือว่า ให้ ถ้าเกิดไม่เทียบตรงรอยที่เป็นตรงนี้นะผมให้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะนอกนั้นเงาฉ่ำหมดนะฮะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ perfect นะครับผมอาจจะมีตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งนะที่ อ่ามันมัน แตกอยู่หน่อยหนึ่งอันนี้รายงานตรงๆไม่เสียเวลาทั้งผมและพี่ที่จะมาดูนะครับผมก็ลองพิจารณากันดูนะครับกับรถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงแล้วคันนี้มันถูกจริงๆถูกกว่าสวิฟถูกกว่าแจ๊สแต่ได้สมรรถนะคุณภาพในระดับผู้นำระดับประธานาธิบดีระดับเชื้อพระวงศ์ในราคาไม่ถึง สองแสน บาทพร้อมแล้วก็ทักเข้ามานะครับผมยังไงเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันดีกว่าครับไปชมห้องเครื่องกันครับ ครับผมได้เวลามารับชมขุมพลังห้องเครื่องของ ดับเบิลยู สองสองศูนย์ กับเครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้านะฮะดูความเดิมความแห้งของเครื่องยนต์นะฮะผมพามาให้ดู body ตัวถังก่อนว่ารถเขาเดิมจริงนะเพจสติ๊กเกอร์ นะครับทุกอย่างยังอยู่ครบ น็อตเน็ตทุกอย่างยังอยู่สวยนะครับผมนี่นะฮะ นะฮะ ตัวเลขราซีรีส์อะไรก็ยังอยู่ครบ ที่สำคัญปกติทุกคันจะเป็นหมดตรงนี้แตกแต่คันนี้ยังไม่แตกนะฮะถือว่ารักษาดูแลดีมากนะฮะดูห้องเครื่องสิครับแห้งกิ๊บๆเลยนะครับผมต้องบอกว่าหัวใจในการซื้อรถยนต์มือสองนั่นก็คือหนึ่งนะครับผม เครื่องยนต์ต้องดีสองช่วงล่างต้องดีสามแอร์ต้องเย็นนะฮะแค่นี้ ซื้อได้ นะฮะถ้าเกิด ซื้อมาดูสวยเครื่องยนต์ไม่ดีเคยชนเฉียวชนมาโอ้โหเตรียมซับน้ำตาได้เลยครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่อยากจะเสนอให้กับผู้ที่มีงบน้อยอยากเอาไปปั้นอีกต่ออีกสักนิดต้องบอกว่าอีกสักนิดนะฮะก็มีแค่อะไรครับไฟ เอส อาร์ เอส Show ซึ่งไม่มีปัญหาจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แล้วก็บอดี้ด้านข้างนะฮะแล้วก็อ๋อจะมี ตรงนี้อีกนิดหนึ่งที่ อาจจะเป็นฟิวหลุดหรือเปล่าผมยังไม่ได้เช็ค เบาะเบาะคนนั่งหลังข้างขวามันจะปรับไม่ได้ตัวเดียวนะฮะนอกนั้นใช้ได้หมดนะฮะคนขับคนนั่งข้างฝั่งตรงข้ามนะฮะก็ เอาจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะฮะ นี่คือความชัดเจนจากเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงและคันนี้ก็ต้องบอกว่าถูกจริงๆนะฮะไม่ถึง สองแสน แต่คุณได้รถนะฮะในอดีตที่เคยมีมูลค่าแปดล้านบาทวันนี้ ร่วงลงมาเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงด้วยฮะ สามเปอร์เซ็นต์ ของแปดล้านคือ สองแสนสี่หมื่น คันนี้มันแค่ สองแสน ผมว่าตีฮะ สอง สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแต่สภาพนะฮะไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมตีให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะฮะสำหรับคันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นหมายถึงว่าอะไรฮะ A ครับผ่านมาตรฐานนะฮะไม่รถไม่ได้อยู่ในสภาพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เคยที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ววันนี้รถเหลือสภาพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันยังอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราขายในราคา สองเปอร์เซ็นต์ จาก แปด ล้าน คุ้มค่าแค่ไหนลองถามใจคุณดูครับกับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงสนใจยังไงทักกันมานะครับสวัสดีครับ ผมก่อนจากกันไปนะครับผมก็พามาชม ไหนๆก็ชมห้องเครื่องด้านหน้าก็มาชมห้องเก็บของด้านท้ายนะก็จะมีตู้ พัดลมแอร์ด้านหลังนะฮะอันนี้ถอดได้นะฮะถ้าเกิดเราจะวางของก็ถอดแล้วก็มีฝาปิดตรงนี้ให้ปิดนะฮะสำหรับใครที่จะไม่ใช้งานก็ถอดออกได้นะถอดปลั๊กแกะดึงออกเก็บไว้บ้านได้นะครับผมนี่นะฮะความเดิมของเขานะฮะให้ดูนะครับผมน็อตเน็ตยังเดิมนะฮะ นี่คือ body เดิมๆแท้ๆที่คุณจะได้ไปนะฮะดูสิครับยางอะไหล่อุปกรณ์ยังอยู่นะฮะกระดาษนี่ยังไม่ได้แกะออกมาเลยนะฮะก็ได้ความเดิมนะฮะคันนี้ซื้อไปปั้นซื้อไปสะสมรถประหยัดต้นทุนนะฮะก็คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันให้คุณพิจารณานะครับผมกับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงคันนี้ถูกจริงๆนะฮะเป็นตัว ช่วงยาวนะฮะนั่งสบายกว้างขวางมีตู้เย็นพร้อมนะฮะสีสันยังสวยสดงดงามไปเก็บต่ออีกนิดรับรองว่า สบายสบายนะครับผมยังสนใจไงทักกันเข้ามานะครับราคาดีแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับผมสวัสดีครับ
Purchase your tracks today.
Purchase your tracks today.